ข้อ หกสิบแปด เขาให้ภาพมาแล้วถามว่าจากภาพ A และ B คือโครงสร้างใดตามลำดับ เราก็มาดูเลย เขาให้ภาพโครโมโซมมา แล้วเขาก็แยกให้มันเล็ก เล็ก เล็กลงไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็ถาม สองส่วนนี้ ก็มาดูก่อน แน่นอนว่าตรงนี้คือโครโมโซม โดยที่ เส้นเล็กๆที่มาขดกัน แล้วได้เป็นโครโมโซมอ่ะ คือโครโมโซมพอยืดออกมาก็จะได้โครมาติน ตรงนี้ก็คือโครมาติน แล้วถ้าซูมเข้าไปในโครมาตินอีกทีหนึ่งอ่ะ จะได้ว่ามีก้อนโปรตีน แล้วก็เส้นคล้ายๆเส้นด้ายเหมือนพันรอบลูกปัด ที่แบบขดรวมๆกันอยู่อ่ะ ส่วนนี้จะเรียกว่านิวคลีโอโซม และพอเราแยกออกมา ก็คือแยกให้สายสายเส้นด้ายกับลูกปัด ให้มัน ยืดออกมา จะได้ว่าตรงลูกปัดตรงเนี้ยคือโปรตีนฮิสโตน โดยที่มีเส้นด้ายคือ ดี เอ็น เอ มาพันรอบ ดังนั้นถ้าเรามาดู choice เขาถามว่า A และ B คืออะไรตามลำดับ เราก็ตอบว่าเป็นฮิสโตนและ ดี เอ็น เอ ก็ เลยจะตอบ choice ข้อห้า